ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารัก น้องทาเลียลูกสาวน้ำฝน-กุลณัฐต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังคงสวยไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับนักแสดงมากฝีมือน้ำฝน-กุลณัฐ กุลปริยาวัฒน์วัย 46 ปี ซึ่งเจ้าตัวได้แต่งงานไปกับสามีฝรั่งที่ชื่อว่าจอร์แดนวินเทอร์ และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อน้องทาเลียวัย 5 ขวบ บอกเลยว่าสวยได้คุณแม่มาเต็มๆเลย ยิ่งโตยิ่งฉายแววน้ำฝนก็มักจะออกมาอัปเดตภาพลูกสาว ให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลย ดูสวยขึ้นทุกวันแถมยังมีเสน่ห์น่ามองก็ไม่รู้ว่าน้องทาเลียจะมีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงเดินตามรอยคุณแม่ไหมนะ งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ถ้าได้เข้าวงการบันเทิงต้องมีแฟนคลับเพียบแน่ๆเลย ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว ของน้ำฝนเธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวน้องทาเลียบอกเลยว่าสวยแพ็คคู่ไปเลยค่ะทุกคน พร้อมระบุข้อความว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันได้ถ่ายรูปไว้เยอะ แต่ไม่ขยันโพสต์ลงรูปย้อนหลัง throwback เทยาวินเทอร์ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นอย่างมาก และบอกเลยว่าน้องทาเลียยิ่งโตยิ่งสวยได้คุณแม่มาเลยเต็มๆ เชื่อในอนาคตต้องมีหนุ่มๆเข้ามาตามขายขนมจีบกันเพียบแน่นอน